เปิดแล้วใช่ไหมพี่
บอกว่าถ่ายตั้งนานแล้วเสียงไม่เข้านะ
นั่นน่ะดิ เอาใหม่ปะ <laughs> ไม่เป็นไรเราให้เขาดูคลิปก็ได้มีคลิปเดี๋ยวก็ลงคลิปเลยพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออีกทีนะ ไม่รู้ว่าไม่ดังตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ขออนุญาตเทคเสียงอีกทีนึง ถ้าเกิดได้ยินรบกวนแจ้งณชาด้วยนะคะ ก็อย่างที่ณชาบอกไปถ้าภายในเนี่ยตัวขับตัว4ประตูกับแคปนะเขาต่างกันเลยนะคะ ที่เห็นชัดๆเลยก็คือเบาะหนังนะตัวแคปเนี่ยเขาจะได้เบาะผ้าอยู่นะคะ ถ้าเดิมๆจากโรงงานเนาะเขาจะได้เบาะผ้าอยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นเบาะหนังเนี่ยจะต้องเป็นตัวโมเดล 2025 นะคะ แล้วก็เป็น4ประตูเนาะ เบาะหนังแบบเบาะผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ ภายในหน้าจอเหมือนกันค่ะพวงมาลัยเหมือนกันนะได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนกัน หน้าจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกันเลย หัวเกียร์ก็เหมือนกันด้วยนะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แบบไม่ต้องเสียบสายด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อ Ford Pass นะคะ สตาร์ทรถจากทางไกลนะคะ แดนไกลผ่านมือถือได้เลย สามารถดูน้ำมันเครื่องนะคะ ค่าเฉลี่ยนะคะ หรือว่าการอัปเดตต่างๆของระบบรถเราเนี่ย ก็คือผ่านมือถือได้เหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้นะ For Cab นะคะ ก็แถมไปให้เหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้าแคปนะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าจะขนของก็เอาออกได้นะคะ มันจะไม่ได้แบบเป็นยึดติดเนาะแค่เอาวางไว้เฉยๆนะคะ ก็เอาออกได้แล้วก็วางของได้เลย กว้างนะคะ กว้างสุดแบบนี้เลยนะคะ กว้างสุดแบบนี้เลยคือในช่วงของจังหวะที่เวลาลูกค้าขึ้นลงหรือว่าเอาของขึ้นเนี่ยก็คือกว้างแน่นอนไม่ได้เกี่ยวอะไรแน่นอนนะคะ แล้วก็ Ford เนี่ยถือเป็นแบบกระบะแคปนะคะ ที่ประตูเปิดได้นะคะ หรือ Open Cab แบบเปิดได้นะคะ เป็นแบรนด์แรกนะคะ เป็นแบรนด์แรกนะ ก็แน่นอนเขาทำมาดีนะคะ แล้วก็ดีอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะคะสำหรับงานกระบะแคปนะ แล้วก็ในส่วนของตัว roll bar นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น roll bar เหล็กจาก Outlander นะคะ ตัวนี้ก็แบบสวยตรงที่เขาดีไซน์มาแบบนี้เนาะให้อารมณ์สปอร์ตแล้วก็ เป็นแบบแนวใช้งานได้แบบหลากหลาย เพราะว่า ตัวขาของ roll bar เขาอะค่ะ ลูกค้าจะเห็นว่าเขายาวมาเกือบแบบสุดตรงนี้เลย เกือบสุดตรงนี้เลย ก็ต้องแจ้งก่อนว่าตัว roll bar ตัวนี้ปกติแล้วเขาจะใส่กันในตัวรุ่น 4 ประตูเนาะช่องของต่างๆที่ทาง Ford เขาเจาะไว้ให้เนี่ยมันก็จะตรงช่องเลยถ้าเกิดใส่ใน 4 ประตู แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นการแปลงนะ <laughs> ดัดแปลงนะคะ จากของเราเองนะช่างของเราเองนะคะหมายถึงว่า ช่างของเราเองไม่ใช่ช่างณัชชานะ ก็คือช่างแต่งรถนะคะ ที่เราดูแลนะคะที่ของศูนย์นะเขาก็จะมีตำแหน่ง mark ให้นะ ลูกค้าติดตั้งได้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าช่างมีประสบการณ์นะคะ สูงมากนะคะ ในการแบบเจาะนะคะ แล้วก็ติดตั้งไปนะคะสำหรับตัว roll bar นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ทรงอื่นอ่ะ ก็ถ้า ในส่วนของรูที่ฟอร์ดเขาเจาะให้มากับ body ตัวรถนะคะเขาตรงกันอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องมาเจาะเพิ่มนะคะ แล้วก็นี่ ตัวคิ้วล้อด้านหลังนะคะเราก็จะมีตัว ครอบถังน้ำมันนะคะ เป็นสีดำเงาเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมชุดครอบต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาหมดเลย ที่แตกต่างก็คือสติกเกอร์นะคะ เป็นสีด้านหมดเลย เช่นเดียวกันนะคะ มีบันไดเหยียบขึ้นลงนะคะ จากข้างตัวรถนะคะ แล้วก็ ไฟท้ายนะคะ เปลี่ยนเป็นไฟท้าย Full LED แบบนี้ ชุดครอบเป็นสีดำเงาค่ะ พอชุดครอบเป็นสีดำเงานะคะ สิ่งที่ควรตัดเลยก็คือฝาครอบท้ายนะคะ FORD Ford นะคะ เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกัน แต่ตรงคำว่า Ford เนี่ยเขาเป็นด้านนะคะเป็นงานพื้นผิวด้านนะ แล้วก็ในส่วนของตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ ก็เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ตัว กันชนท้ายเหล็กนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จากค่าย Outlander นะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีของ Outlander เพราะว่าอะไร ลูกค้าไม่ต้องแบบไปซื้ออะไรเพิ่มเลยเราไม่ต้องเพิ่มเงินเพิ่มอะไรเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าเลือกเป็นตัวกันชนท้ายเหล็กของตัวนี้เขาจะได้ห่วงลากจูงมาแล้ว2ห่วง แล้วก็ตัวลากจูงมาแล้ว1จุด แต่1จุดเนี้ยเขาจะมีตัวที่ เหมือนถ้าเกิดเรามีตัวลากจูงไว้อยู่แล้วอะค่ะ ที่บ้านเป็นตัวเก่าเนาะก็เอามาติดตั้งเพิ่มได้นะคะ ตัวนี้นะคะ รุ่นนี้ก็เลยแบบเป็นรุ่นที่ขายดีแบบ สุดๆนะคะ ย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งไม่แน่ใจว่าต้นคลิปคือมีเสียงหรือเปล่าตอนนี้เริ่มกังวลแล้วว่าไม่รู้ต้นคลิปมีเสียงหรือเปล่านะคะสี Dragon Match Gold นะคะสี Dragon Match Gold นะคะใครอยากได้นะคะใครอยากดูของจริงนะคะมาดูกับณัชชาได้นะคะที่ฟอร์ดพระนครรังสิตนะคะตอนนี้ณัชชาประจำการอยู่ที่นี่ที่เดียวนะคะลูกค้านะ ปีนี้นะคะเราก็รวมไปถึงปีหน้านะคะณัชชาจะประจำการอยู่ที่นี่ที่เดียวนะคะปีต่อไปว่ากันอีกที <laughs> หยอกหยอกก็ยังขายฟอร์ดอยู่เนาะณัชชาขายฟอร์ดมาแล้ว6ปีนะคะแต่งรถมาแล้วนะคะทุกรูปแบบทั้ง custom ไม่ custom ทั้ง wrap สีไม่ wrap สีทั้งแต่งไม่แต่งนะคะทั้งยกไม่ยกเนี่ยยกสูงกว่านี้นะคะในตัวรุ่นก่อนจริงๆณัชชาก็แต่งเป็นประจำอยู่แล้วนะคะเท่ากับว่าไม่ได้จะมาอวดนะก็คือเท่ากับว่ามีประสบการณ์นะคะในการดูแลรถแต่งแน่นอนนะคะไว้ใจได้นะคะแล้วก็ร้านแต่งทั่วประเทศนะคะที่ดีลกันกับทางโชว์รูมฟอร์ดเนี่ยก็คือณัชชานะคะสามารถแต่งให้ลูกค้าได้หมดเลยนะหรือว่าอยากจะแต่งที่ไหนนะคะก็แจ้งณัชชาได้เลยแค่มาออกรถยนต์ฟอร์ดกับณัชชานะคะแล้วก็โปรโมชั่นจัดเต็มมากๆเลยนะสำหรับ ตัวนี้ย้ำก่อน 814,000 บาทเป็นรุ่นแคปนะ ถ้าเกิดจะเอาราคานี้ก็แต่งให้ฟรีไปเลยแต่ถ้าใครเอาราคา 600,000 นิดๆเนาะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้2ธนาคารนะคะสำหรับกระบะแคปนะคะ2ธนาคารนะก็ตัวนั้นนะคะก็อาจจะมีส่วนต่างของชุดแต่งนิดหน่อยนะคะเพื่อใครแบบเลี้ยวมาดูคันนี้แล้วอยากแต่งนะ แน่นอนมาดูแล้วก็ต้องอยากได้นะคะเพราะว่าจริงๆมันสวยมากจริงๆแล้วก็ราคาผ่อนเนี่ยหลักพันเท่านั้นเนาะ ตัวนี้ผ่อนต่ำสุด อะ น่าจะ 5,000 6,000 นะคะแต่ว่าโปรหลักของ Ford ที่เขาทำไว้ก็มีตอนนี้ที่แบบในหัวเลย <laughs> หัวเสียนะก็ผ่อนต่ำอยู่ที่ 7,700 บาทนะคะสำหรับตัว Open Cab XLS นะคะ ก็ไม่รู้มีเสียงหรือเปล่าแหละแต่ว่ายืนพูดข้างหน้าย้ำๆกันอีกครั้งนึงเพราะว่าเผื่อตอนต้นคลิปที่พาชมมันไม่มีเสียงเอามาฟังเสียงตรงท้ายคลิปนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมย้อนหลังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ใครสนใจโปรโมชั่นนะคะณชารับหมดนะงาน turn รถนะคะลูกค้าอยากจะเปลี่ยนจากรถเดิมนะคะมาขับรถฟอร์ดนะคะแบรนด์ไหนก็ได้นะคะไม่ต้องเป็นแบรนด์ฟอร์ดนะคะได้ทุกแบรนด์นะคะแต่ไม่อยากจะพูดชื่อแบรนด์เขานะคะ ก็ได้ทุกแบรนด์เลยเอามา turn เอามาแลกเอามาเปลี่ยนนะคะถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ก็บริการแบบ สุดใจเลยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากดูเฉดสีนะมีหลายเฉดมากใครไม่ชอบสี Dragon Match Gold นะคะแบบนี้นะคะอยากได้เป็นสีเทาแลมโบแบบนี้นะคะ คันนี้ยังแต่งไม่เสร็จ สีเทาแลมโบแบบนี้นะคะก็คือมันมีหลายสีมากๆเลยแล้วก็วันนี้เอาขึ้นรถสไลด์ไป wrap สีอีกนะอีก2คันนะคะที่โชว์รูมมีงานแต่ง wrap สีแบบเรื่อยๆนะคะเรื่อยๆนะคะเรื่อยๆมาเรียงๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะลงเป็นคลิป เขียวมะนาวนะ กับชุดแต่งที่ ไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะลงเป็นคลิป short ให้ก่อนเหมือนกันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาชมกันสดๆวันหลังนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจออกรถยนต์ฟอร์ดพร้อมชุดแต่งเท่ๆแบบนี้อย่าลืมณัชชาฟอร์ดนะคะ ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านค่ะทัก inbox ได้เลย โทรหาณัชชานะคะด่วนๆได้เลยนะคะที่ 0953944239 นะคะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ทุกการสนับสนุนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ